สวัสดีครับฮงครับ
สวัสดีครับตั้นครับรายการ Wedding Interview รายการที่จะมาพูดคุยถึงแง่มุมต่างๆของการจัดงานแต่งงานกับเจ้าบ่าวเจ้าสาวตัวจริง วันนี้เนี่ยเราอยู่กับคุณคิมนะครับร้านสูตร Gin Tonic Store โดยเราเนี่ยจะย้อนกันไปในช่วงเวลาก่อนแต่งงานของคุณคิมกันนะครับคุณคิมเนี่ยมีการเตรียมตัวก่อนงานแต่งเนี่ยมานานเท่าไหร่ครับ
สวัสดีครับผมคิมนะครับร้าน Gin Tonic Store ก็ น่าจะเหมือนคู่อื่นๆนะครับที่เตรียมตัวกัน มานานซึ่งทางผมเองผมคิดว่า คู่เราเนี่ยเตรียมตัวกันมานานพอสมควรประมาณสักปีหนึ่งหรือปีกว่าๆก่อนจะแต่งงานนะครับ
ครับ
ก็ผมแต่งงานประมาณช่วงเดือน11เมื่อปีก่อนนู่นเราก็เตรียมตัวกันมาประมาณน่าจะกลางๆปีก่อนที่จะแต่งงานจริงเนี่ยน่าจะราวๆปีหนึ่งถึงปีครึ่งได้ด้วยซ้ำ
อืม
ครับ
เตรียมตัวนี่คือทำอะไรบ้างอ่ะปีกว่าปีครึ่งเนี่ย
จริงๆมันการเตรียมตัวเนี่ยเข้าใจว่ามันก็น่าจะมีไทม์ไลน์ของมันลำดับความสำคัญ แรกเริ่มเลยครับเราน่าจะเตรียมตัวเรื่องของ โรงแรมมากกว่าว่าช่วงแรกๆเลยที่คุยกันก็คงเตรียมตัวว่าเราจะแต่งงานที่โรงแรมไหนดีเพราะมันน่าจะเป็นเรื่องแรกที่ pop up ขึ้นมาในหัวได้ว่า
อ่าครับ
เราควรจะแต่งงานลงเรื่องโรงแรมก่อนครับอย่างแรกครับ
ครับ
เลือกโรงแรมก่อนพอ เราเลือกโรงแรม กันก็ใช้เวลากันนานพอสมควรเนาะ
อืม
ปกติเรื่องโรงแรมก็ต้องไปดูต้องไปเยี่ยมแต่ละที่ว่าเฮ้ยแต่ละที่เนี่ย ได้สเปคตามที่เราต้องการไหมเพราะว่าเราเคยไปโรงแรมกันมาก็หลายหลายที่แต่ว่าเราไม่เคยเห็นห้องที่มันจัดเลี้ยง งานแต่งกันจริงๆครับ
อืมอืม คือ โจทย์ของเราคืออะไรอะครับตอนนั้นที่เลือก
อ๋อโอเคใช่เรามีโจทย์กันพอสมควรเหมือนกันเนาะเรามีสเปคว่าจะต้องจุคนได้ เราไม่จัดแบบค็อกเทลแต่ว่าเราจะเป็น standing buffet มันจะเป็นเหมือนสไตล์ใหม่ครับที่เราไม่รู้เราบัญญัติกันขึ้นมาเองหรือเปล่า
อ่าอ่า
standing buffet ก็เหมือนอารมณ์ประมาณว่าเราจะมีโต๊ะอยู่ประมาณสัก10 ถึง 15โต๊ะเพื่อให้ผู้ใหญ่นั่ง
ครับ
แต่ว่าก็จะมีโต๊ะย่อยๆซึ่งคล้ายๆค็อกเทลอีกเหมือนกัน ให้เด็กๆหรือว่าให้ผู้เข้ามาร่วมงานเนี่ยที่ไม่ใช่ผู้ใหญ่จ๋าๆเนี่ยยืนเพราะจะรู้สึกว่าแบบ ไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องแบบนั่งโต๊ะมันดูเป็นอะไรที่ เป็นทางการจนเกินไปแล้วก็ไม่รีแลกซ์อยากจะพบเจอใครก็เดินไปหากันได้โดยที่ไม่ต้องมานั่งโต๊ะเงี้ยรู้สึกว่าการจัดงานแบบเนี้ยมันดูน่าจะเหมาะกับเรามากกว่ามันก็เลยต้องมีคอนเซปต์ว่าห้องจะต้องใหญ่เพราะว่าจะมีโซนหนึ่งที่เอาไว้จัดโต๊ะให้กับทางผู้ใหญ่แล้วก็ต้องมีโซนข้างหลังเนี่ยที่จะต้องเป็นโต๊ะเล็กๆให้กับแขกในงานเดินไปเดินมาได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็มีคอนเซปต์ว่า ต้องเป็นห้องที่ใหญ่ที่จุคนได้ประมาณสัก 300-400 คน up กับอีกอันนึงคือปัจจัยหลักเลยเราอยากได้ห้องเพดานสูง รู้สึกว่า ห้องเพดานสูงเนี่ยมันจะทำให้ดูไม่อึดอัดแล้ว ความรู้สึกเวลาเราเดินเข้าไปข้างในคนยิ่งอยู่กันเยอะๆถ้าเกิดห้องเพดานต่ำจะรู้สึกว่า มันดูอึดอัดคับแคบพอสมควรแล้วอันนี้ก็เลยเป็นโจทย์ของเราว่าอยากได้ห้องที่มันสูงโปร่งแล้วก็ค่อนข้างใหญ่พอสมควรครับ
แน่น
ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ผมได้ยินคำว่า standing buffet คือฟังดูมันก็ make sense นั่นแหละนะคือหลังๆเนี่ยงานค็อกเทลมันกึ่งบุฟเฟ่อยู่แล้วเพราะว่า
อืม
แต่ค็อกเทลอาหารมันเป็นช็อตเล็กๆไงซึ่งมันไม่อิ่ม
ใช่
ใช่ไหมหลังๆแล้วก็เลยแบบมีอาหารจานหนักๆเพิ่มขึ้นมา ก็เลยแบบกึ่งกึ่งบุฟเฟ่กึ่งกึ่งค็อกเทล
อืม
เนาะแต่ก็ไม่เคยมีใครบัญญัติคำนี้นะถ้าเท่าที่รู้นะ
นั่นสิครับ
เออฟังดู make sense ดีเหมือนกัน
คือจริงมันคือเป็นบุฟเฟ่ที่เป็นการยืนทานเหมือนค็อกเทล
อ่าอ่าใช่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 ฟัง
เรียกอย่างนี้แล้วกัน
ใช่
แล้ว make sense ดู
อ่า
ครับซึ่งจริงๆต้องบอกว่าหลายๆงานเนี่ยเขาก็จัดลักษณะนี้
ใช่ครับใช่
นะครับแต่ว่าอาจจะไม่คุ้นเคยกับศัพท์คำนี้เท่าไหร่
ครับ
เท่านั้นเองนะครับ
จริงๆอันนี้นี่ไปจำมาจากเซลล์ของโรงแรมนะเซลล์ของโรงแรมพูดแบบเอ๊ะเป็นกึ่งกึ่ง
<laughs> อ่าอ่า
standing buffet มันก็โอเคมันก็ใช้คำนั้นมาตลอด
อ่าครับ
ก็ตรงกับคอนเซปต์ของเราด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
เซลล์ของโรงแรมที่คุณคิมจัดนะเป็นเซลล์ที่เก่งอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะ <laughs> คนนี้นี่ผมยอมรับว่าเก่งจริง
อืมครับ
หลังจากที่คุณคิมเนี่ยได้เลือกโรงแรมเรียบร้อยแล้วเนี่ย ในช่วงเวลาการเตรียมตัวเนี่ยก่อนงานแต่งคุณคิมเนี่ยเจอปัญหาอะไรมา
จริงๆตอนเลือกโรงแรมเสร็จอ่ะมันก็ คือตอนที่บอกว่าใช้เวลาปีครึ่งก่อนแต่งงานอะกว่าจะเลือกโรงแรมได้มันก็ ร่วมๆปีเข้าไปละเพราะว่าคือ
อืม
ยิ่งมีเวลานานเราก็ยิ่งรู้สึกว่าเออเดี๋ยวค่อยเลือกก็ได้เพราะว่าการเลือกโรงแรมเนี่ยเราต้องไปดูแต่ละที่จะต้องนัดคนเพื่อเข้าไปดูเพราะฉะนั้นมันใช้เวลานานพอสมควรเราก็เลย
อ่าอ่า ครับ
กว่าจะเลือกโรงแรมได้ก็ใช้เวลานาน พอเลือกโรงแรมเสร็จปุ๊บเนี่ยเราถึงรู้ว่าเออ มันล่วงเลยมาพอสมควรแล้วเราก็เลยต้องไปดูอย่างอื่นละก็จะต้องเป็นเรื่องของ
อืม
ชุดเจ้าสาว organizer backdrop หรือว่าคอนเซปต์ในงานละเราก็จะต้องเริ่ม
ครับ
process ตรงนั้นไปซึ่ง
ซึ่งจริงช้ามากนะถ้าบอกว่าใช้เวลาเป็นปีกว่าจะเลือกโรงแรมได้นะ
อืม อ่า ครับ
เพราะว่าถ้าไม่ได้โรงแรมมันอย่างอื่นเริ่มยากถูกป่ะไหนจะนัดวันลงคิวมันแทบไม่ได้เลยนะ
ถูกถูก
ถ้าเวลาเตรียมตัวจริงๆมันเหลือแค่
ไม่กี่เดือน
ไม่ถึงไม่ถึงปีครับไม่ถึงปี
ไม่ถึงปีไม่ถึงปี
เออ
ใช่
ถ้าไม่เยอะขนาดนั้นนะเวลา
อ่า ครับ
อืม
ก็ด้วยความอิลุ่ยฉุยแฉนะครับก็
ใช้เวลาส่วนนี้เยอะเกินไปนี่ยังไม่กลัวเลิกซ้ำเลยนะตอนนั้นแต่งช่วงปลายปีป่ะหรือ
ใช่ ถูกใช่ครับ
อืม
แต่ว่าด้วยความที่เหมือนเราก็มีประสบการณ์จากคนที่แต่งงานก่อนหน้าเราบอกว่าถ้าชอบโรงแรมไหนอ่ะให้ล็อกไปก่อน
อ่าอ่า
เดี๋ยวเอาไม่เอาค่อยมาว่าอีกทีหลัง
อ่าใช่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 
เราก็เลยมีไปล็อกโรงแรม ไปก่อนละว่าเอออาจจะเป็นที่นี่แหละแต่ขอดูที่อื่นก่อนเพื่อตัดสินใจแต่สุดท้ายก็มาลงเอยที่โรงแรมแรกที่เราเลือกนั่นแหละครับ
อ่า ครับ
ครับ
<laughs> อืม
สรุปคือความคิดแรกดีที่สุด
ครับ
ถูกครับ
แล้วพอกว่าจะได้โรงแรมได้เนี่ยแล้วอย่างอื่น ตรงว่าเราใช้บริการอะไรเพิ่มเติมบ้างไหม
ครับพอเลือกโรงแรมเสร็จเนี่ยมันก็เวลากระชั้นชิดละเหลือประมาณสัก 7-8 เดือน
ครับ
เราก็คุยกันว่าเรา จะมี sequence ของงานยังไงบ้างเราจะมีการถ่ายพรีเวดดิ้งไหมหรืออะไรไหม เราบอกว่าแล้วไม่มีแต่สุดท้ายครับมันก็มีพรีเวดดิ้งงอกโผล่ขึ้นมา
อืม
ครับก็กระชั้นชิดอีกประมาณสัก 3-4 เดือนก่อนแต่ง
ครับ
พอมีพรีเวดดิ้งโผล่ขึ้นมาปุ๊บนู่นก็เริ่มอยากได้นี่ก็เริ่มอยากได้เรื่องขันหมากก็รู้สึกว่าเอ้ยไปจ้าง organizer เขาช่วยทำขันหมากดีไหม มันก็มีการถกเถียงกันพอสมควรสุดท้ายอ่ะโอเคอะไรที่เรา ไม่จ้างเราก็ทำกันเอาเองทีนี้พอเราถกเถียงกันมันก็เวลาล่วงเลยไปอีก <laughs> ก็ พอเวลาล่วงเลยไปอีกเนี่ยสุดท้ายเราเตรียมงานกันได้จริงๆอ่ะผมว่าไม่เกินประมาณสัก6 เดือนหรือว่า5 เดือนก่อนแต่งงาน
อ่า
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือมันดูเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันมีตรงที่ว่าเรื่องเวลาเนี่ยเราจำกัดเพราะว่าเราอ่ะรู้ตัวช้าพอสมควร
ครับ
ครับ
คือง่ายๆคุณคุยกันไม่ชัดเจน เรียกอย่างนี้ไหม
แล้วตรงงานเรามี organize run คิวอะไรป่ะ
สุดท้ายอะตอนแรกไม่มีตอนแรกเราบอกว่าเราจะไม่มีเราจะไม่เอาแล้วก็มาเอาทีหลังตอนประมาณสักอย่างที่บอก4-5 เดือนสุดท้าย
ครับ
ก็โชคดีตรงที่ว่าเขาอะมีสล็อตเวลาว่างให้เราสำหรับวันที่เราแต่งงานพอดี
อืม
ซึ่งก็เป็นอะไรที่โชคดีพอสมควร
ครับ
ครับ
จริงๆต้องบอกว่าก่อนที่เราจะมาคุยกันในวันนี้เรามีการคุยกันก่อนมาแล้วนะพวกเราเนี่ยเลยทราบว่าปัญหาจริงๆที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ปัญหาในงานแต่งไม่ใช่ในวันจริงแต่เป็นปัญหาเรื่องของชุดเจ้าสาวคุณคิมเนี่ยช่วยเล่าถึงเหตุการณ์ของปัญหาเนี่ยสักหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้นครับกับเรื่องชุดเจ้าสาว
เรื่องชุดเจ้าสาวเนี่ยมันก็สืบเนื่องมาจากไอ้ช่วงเวลาที่เราบอกว่าเรามีเวลาเตรียมตัวกันไม่นานว่าชุดเจ้าสาวเนี่ยสุดท้ายกว่าเขาจะมาเริ่มหาจริงๆเนี่ยเราก็ไม่รู้รายละเอียด detail ของเขาหรอกว่า ร้านตัดชุดเจ้าสาวเนี่ยควรจะเป็นร้านไหนหรืออะไรไงเราก็ปล่อยให้เขาดูแลตรงนั้นไปทีนี้เนี่ยพอเขาเลือกชุดเจ้าสาวเนี่ยเขาก็ไปตัดร้านที่เขาเจอ นะครับพออันนี้ต้องบอกก่อนว่าชุดเจ้าสาวเนี่ยเจ้าสาวไม่ได้เช่าเจ้าสาวไปตัดเอานะพอไปตัดเอาปุ๊บเนี่ยก็อย่างที่บอกคือเขาก็ต้องการสเปคอย่างที่เขาต้องการแบบนู้นแบบนี้อะไรก็ว่าไปเขาก็เลือกได้ตามเวลาที่คุยกัน
ครับ
พอถึงเวลาปุ๊บเนี่ย2-3 เดือนก่อนที่จะเริ่มงานเนี่ยก็ได้เริ่มเห็นชุดแรกชุดจริงขึ้นมาทางเจ้าสาวผมเองเนี่ยก็รู้สึกว่า มันไม่เหมือนสเปคที่คุยกันไม่เหมือนสเปคตาม drawing ที่วาดแบบกันพอชุดขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแน่นอนมันเหมือนมีการ commit ไปละบางส่วนว่าเอ้ยเริ่มตัดแล้วมันก็มีค่าใช้จ่ายมาแล้วบางส่วนมีการมัดจำมีการอะไรต่างๆพอมันเริ่มขึ้นมาปุ๊บเนี่ยก็แฟนผมเองก็ยังรู้สึกว่าแบบเอานะเดี๋ยวมันก็คงแก้ได้อย่างที่ต้องการแต่พอ เวลาล่วงเลยผ่านไปจาก 3-4 เดือนเป็น2เดือนเป็น1เดือนมันก็ไม่ได้อย่างที่ตั้งใจเอาไว้เพราะว่าเราแต่งกันช่วงเดือน11เนี่ยมันเป็นช่วงพีคของงานแต่งเลยก็ว่าได้เพราะว่าคนมักจะแต่งกันปลายปีซึ่งเราก็แต่งกันช่วงเวลานั้นทีนี้ไม่รู้ว่าร้านเนี่ยไปทำอีท่าไหนจริงๆร้านก็เป็นร้านที่ค่อนข้างมีชื่อพอสมควรคือสุดท้าย final ประมาณ2เดือนก่อนแต่งเนี่ยรู้สึกว่าเจ้าสาวจะไม่โอเคกับชุดจริงๆแล้วก็มีการมาปรึกษากับทางผมเองว่า จะเอาไงกับชุดดีในเมื่อมันไม่ได้อย่างที่ต้องการผมเองก็ด้วยความที่เข้าใจเจ้าสาวว่าเขาก็คงอยากจะสวยและดูดีในงานแต่งได้ในสิ่งที่ต้องการของเขาในวันพิเศษ
ครับ
เขาก็กลับไปบอกร้านว่าเฮ้ย มันไม่ได้ตามที่คุยกันเอาไว้เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยขอยกเลิกทางร้านเองก็เหมือนจะรู้ว่าทางเขาเองก็อาจจะมีคิวแน่นด้วยอย่างที่บอกมันเป็นช่วงพีค
ครับ
เขาก็เลย ยอมยกเลิกให้
ครับ
ทีนี้ปัญหามาตกอยู่ที่เราแล้วว่า2เดือนก่อนแต่งเนี่ยชุดเจ้าสาวเนี่ยต้องเปลี่ยนร้านเจ้าสาวเองก็เลยไปดูหลายๆที่เปลี่ยนจากการตัดชุดเป็นซื้อชุดสำเร็จรูปแทนเลยก็ไปดูหลายๆร้านปัญหาเกิดขึ้นอีกคือพอซื้อชุดสำเร็จรูปเนี่ยไปดูแต่ละร้านเนี่ยราคามันแพงมาก
ครับ ครับ
ใช้คำว่าหลักหลายหมื่นจนไปถึงแสนแล้วก็หลักหลายแสนเลยพอราคามันแพงสุดท้ายก็ต้องกลับมาดูว่าหรือว่าจะเช่าดีกินเวลาไปอีกพอไปดูหลายๆร้านพอสมควร
ครับ
พอจะเช่าก็ไม่เจอที่ถูกใจอีกนี่น่าจะเป็นปัญหาของ <laughs> เจ้าสาวหลายๆคนอยากจะซื้อก็อยากจะตัดก็ตัดไม่ถูกใจพอจะเปลี่ยนมาเป็นซื้อสำเร็จราคาก็แพงพอจะมาเช่าไม่ถูกใจอีกสุดท้ายวนไปหาร้านตัดเหลือเวลา1เดือนก่อนแต่ง
<laughs> ครับ
<laughs> ก็เลยต้องไปหาร้านตัดใหม่ซึ่งก็ถือว่าโชคดีไหมก็โชคดีที่หาร้านที่ถูกใจเจอแต่ว่ามันต้องมาวัดดวงกันว่า1เดือนอะทันหรือเปล่า
ครับ
ซึ่งทางแฟนผมเองเนี่ยเขาก็ยอมวัดดวงก็คือไปสรุปตกลงปรงใจว่าเดี๋ยวจะไปตัดที่ร้านเนี้ย1 เดือนก่อนแต่งซึ่งทางเจ้าของร้านเองเขาก็ยืนยันว่าได้เดี๋ยวจัดการให้ครับเรา
ครับ ครับและอันนี้เป็นร้านมีชื่ออีกหรือเปล่า
ก็ค่อนข้างมีชื่อก็ตัดให้ดาราด้วย
อ๋อครับ
ครับ เยอะตัดให้ดาราเยอะพอสมควร
ครับ
แต่แน่นอนว่าพอเราไปตัดกับร้านที่มันมีเวลาจำกัดแล้วเขายืนยันว่าเขาจะทำให้เนี่ยก็มีการชาร์จเข้ามาพอสมควร
อ๋อแล้วเราก็ลง detail เยอะมากไม่ได้แล้วหรือเปล่าถ้าเวลากับจำกัดขนาดนั้น
อ๋อไม่ครับ <laughs> เจ้าสาวก็เต็มที่เหมือนเดิม
ลงเต็มที่เหมือนเดิม
<laughs> ครับ
<laughs>
โอเคนะครั้งหนึ่ง
ก็คืออย่างที่บอกปัญหาคือ1เดือนก่อนที่จะแต่งงานเนี่ยเพิ่งได้ร้านสำหรับตัดชุด
เออ อ่าครับ
เจ้าสาวใหม่แต่ไม่ใช่ตัดชุดเจ้าสาวอย่างเดียวนะตัดชุดหมั้นด้วยคือ2 ชุด2ชุดในเวลา1เดือน
ครับ ครับ
ตัดกับร้านนี้เลยครับ
แล้วผลเป็นไงบ้างได้ชุดตามที่ชอบหรือเปล่า
ตามหัวเรื่องเลยครับ คือชุดของเจ้าสาวเนี่ยก็แน่นอนอ่ะ1 เดือนอ่ะร้านเขาก็เต็มที่ให้
ครับ
แต่กว่ามันจะเสร็จสมบูรณ์เนี่ยมันต้องใช้เวลาไป fitting เจ้าสาวนี่ไม่เหมือนตอนการตัดสูทนะเนื่องจากผมทำสูทเองผมก็จะรู้ว่าการตัดสูทผู้ชายเนี่ยมันใช้เวลาประมาณอ่ะสัก2
อ่าครับครับ
อาทิตย์อย่างรีบอย่างช้าก็เดือนหนึ่งอ่ะมันก็น่าจะตัดได้แล้วแหละเพราะว่า detail เราก็ค่อนข้างอ่ะผู้ชายสรีระมันก็คงไม่ได้แบบการตัดสูทผู้ชายสรีระมันน่าจะใกล้เคียงกันของผู้หญิงเพราะผู้หญิงเนี่ยจะต้องค่อนข้างโชว์เรือนร่างพอสมควร
ครับ ครับ
ทุกอย่างมันจะต้องเป๊ะมากๆผู้หญิงเนี่ยก็จะมีปัญหาว่าตัดเสร็จต้องไปลอง fitting เนี่ยมากกว่าผู้ชายอย่างต่ำๆผมว่าเขาน่าจะ fitting ประมาณเกือบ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 10 ครั้งได้
อืม
เพราะว่า detail ของเขาเยอะมาก
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยใน1 เดือนอ่ะเข้าใจว่าจำเท่าที่ผมจำได้เนี่ยภรรยาผมเขาก็ไปตัดใช้เวลาแบบประมาณสัก2 วันต่อ1 อาทิตย์เพื่อที่จะไปดูว่าเออมันมีความคืบหน้ายังไงบ้าง
ครับ
ยิ่งสุดท้ายเนี่ยเหลือเวลา1 อาทิตย์ก่อนแต่งเนี่ยเพิ่งจะได้เห็นชุดเป็นรูปเป็นร่างเขาก็ใจชื้นว่าเออน่าจะทันแหละ
ครับ อ่า
อ่าครับ
<laughs> แล้วเขานัดเมื่อไหร่จริงๆแล้วอะ
คือจริงๆอ่ะเราต้อง final กันประมาณ1 อาทิตย์ก่อนแต่งถูกไหมงานแต่งมันก็ควรจะเป็นแบบนั้น
final คือเสร็จพร้อมส่ง
ถูกต้อง
ชุดเสร็จ
ได้รับชุดแล้ว
เราควรจะได้รับสิ่งนั้นก่อนงานแต่งงาน1
อ่าอ่าใช่
อาทิตย์อยู่แล้วเพราะว่า
อ่าใช่ใช่
เราจะได้ไปโฟกัสเรื่องอื่นด้วยเพราะมันไม่ใช่ว่าเรามีแค่ชุดแต่งอย่างเดียวเนาะ
ใช่ใช่
มันจะต้องมีเรื่องของพิธีอะไรต่างๆผู้ใหญ่การ
อ่าอ่าครับครับ
ดูคุยกับ organizer คุยกับโรงแรมการจัด lighting อ่ะคุณฮงก็น่าจะพอรู้ดีว่า detail งานแต่งมันเยอะขนาดไหน
ครับครับ ครับครับ
แล้วเราต้องมาโฟกัสกับชุดงานแต่งตอนช่วงนาทีสุดท้ายเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ บีบหัวใจพอสมควร
ตื่นเต้นให้หัวใจสูบฉีด
<laughs> ครับ
เป็นยังไงบ้างวันนั้น
อืม
คือเอาคืนก่อนงานอ่ะเราตามเขาแล้วเป็นยังไงเขาว่าไง
ก็ อ่า คือต้องบอกก่อนว่ายังดีที่ว่าเจ้าสาวเขาเองเนี่ยค่อนข้างที่จะเตรียมความพร้อมในเรื่องอื่นๆพอสมควร
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นการแต่งงาน backdrop หรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยเรามีการเตรียมพร้อมพอสมควรแต่สุดท้ายมันมาตกม้าตรงที่ว่าชุดมันไม่ทันจริงๆ
อ่า อ่าอ่า
จนคืนก่อนแต่งเนี่ยผมยังไม่เจอเจ้าสาวทั้งวันเลยเพราะว่าเจ้าสาวเนี่ยไปขลุกอยู่กับ <laughs> ร้านตัดชุดเนี่ยประมาณ2 วันก่อนแต่ง
<laughs> ครับ
มันก็เหมือนกับว่าเราต้องแยกหน้าที่กันทำเนาะผมก็จะต้องไปประสานงานเรื่องอะไรต่างๆที่โรงแรม
อ่าอ่า เรื่องอื่นๆอ่าครับ
เจ้าสาวเองก็โอเคเขาทำหน้าที่ของเขาได้ดีแล้วก่อนแต่งงานไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่างๆเตรียมตัวแล้ว
ครับ
ก็เลยต้องไปขลุกอยู่กับ ร้านตัดชุดเนี่ยผมเท่าที่ผมจำได้เขาน่าอยู่ถึง4-5 ทุ่มประมาณก่อน ก็คือทุกวันอะไปอยู่ที่นู่นจนกว่าจะเสร็จเพราะว่า ช่างเขาต้องแก้ปุ๊บแล้ว ดีไซเนอร์แก้แล้วต้องส่งต่อช่างเลยทันทีช่างแก้เสร็จปุ๊บก็ต้องวิ่งกลับมาทันทีคือมันเป็นอะไรที่ผู้หญิงอะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยต้องแบบ มีใช้เวลาพอสมควรแก้ส่งไปส่งกลับแก้ส่งไปส่งกลับอย่างเงี้ยครับ
อันนี้ก็ถือว่าร้านมีความเป็นมืออาชีพด้วยนะช่วย
ค่อนข้างครับค่อนข้าง
ช่วยเราเต็มที่เหมือนกันแหละเอาจริงๆแล้วอะ
ค่อนข้างครับค่อนข้าง
แต่ชุดใช้เวลาเท่านี้เอง
อืมครับ
อืม
ก็ ประมาณสัก เที่ยงคืนมั้งผมว่าน่าจะโอเคละอ่ะคิดว่าน่าจะได้ชุดแล้วพอโทรมาบอกว่าเออเกือบละใกล้เสร็จละตอนเที่ยงคืน
ครับ
แต่กว่าจะมาจริงๆเนี่ยเรารู้สึกว่าน่าจะต้องเตรียมตัวตื่นตอนประมาณสักตี 4เพื่อที่จะ เข้าพิธีหมั้นตอนช่วงเช้า6 โมงตี 5ชุดมาตอนประมาณตี 1กว่าเกือบตี 2ครับ
<laughs>
ก็เป็นอะไรที่บีบหัวใจพอสมควร
ครับ
ซึ่งอย่างที่บอกคือแฟนผมเองเขาก็ เหนื่อยกับการที่จะต้องไปวิ่งไปวิ่งมาเพื่อที่จะไปดูชุดแล้วก็วิ่งกลับมาที่โรงแรม ครับ
พอมาถึงก็ได้อย่างที่ใจต้องการ
ได้อย่างที่ใจต้องการครับ
อืมก็
ก็
ก็ถือว่าเป็นผลที่ดีนะถูก
ยังดี
ใช่
ไหม
ครับก็ยังดีที่เลือกร้านที่เป็นมืออาชีพด้วยแหละคือถ้า อย่างบางคนเจ็บจากร้านแรกแล้วร้านที่สองดันไปเลือกแบบไม่ได้มืออาชีพอาจจะเจ็บอีกรอบหนึ่งก็ได้
ครับแต่จริงๆต้องบอกก่อนว่า ใช้คำว่าโชคดีดีกว่า
อ่า
มันก็คงมีโอกาสเกิดขึ้นอยู่แล้วว่าการตัด เสื้อผ้าการตัดชุดเจ้าสาวในเวลา1
ครับ
เดือนก่อนงานแต่งเนี่ย มันก็มีโอกาสที่มันจะผิดพลาดหรือว่าไม่ได้อย่างที่ต้องการแน่นอนอยู่แบบเปอร์เซ็นต์ที่มันมากกว่า
ครับ
สำเร็จแน่นอนอยู่แล้ว
ผมพูดอย่างนี้ดีกว่า ถ้าคุณใช้ร้านที่ไม่เป็นมืออาชีพนะใช้โชคเยอะหน่อย ถ้าร้านมืออาชีพใช้โชคน้อยหน่อย
ครับ
<laughs> ประมาณนั้นแหละ
แต่อย่างน้อยเนี่ยคือเจ้าสาวเขาก็มีประสบการณ์ที่ไม่ดีมาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยเขารู้ว่าเขาจะต้องคุยยังไงกับช่างเพื่อให้มันได
อ่าต้องโฟกัสยังไง
้
อ่า
ในสิ่งที่ต้องการแล้วก็บวกกับไทม์ไลน์ที่มันเนี่ยเขาก็จะต้องค่อนข้างจี้กับช่างพอสมควรแต่ก็ถือว่า
อืม
ใช้คำว่าเออโชคดีเนาะที่มันได้แต่ก็มีความหวาดเสียวลึกๆว่ามันจะทันไหมนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ถ้าคุณคิมเนี่ยมีโอกาสที่จะย้อนเวลากลับไปนะฮะคุณคิมจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ยังไงบ้าง
อ๋อผมไม่แก้ครับตื่นเต้นดีล้อเล่นครับล้อเล่น
จริงเลยฮะ
<laughs> ล้อเล่นครับล้อเล่น
คือถ้าย้อนเวลากลับไปได้จริงเนี่ยคุณคิมก็จะไม่มี
ก็
งานแต่งไม่มีงานแต่ง
วันนี้ ไม่มีวันนี้วันที่มาคุยกับเราเรื่องนี้
วันที่มาคุยกันเรื่องนี้
อ๋อ โอเคโอเคใช่จริงจริงจริง
ใช่ ไม่แต่เอาจริงๆคือ
อืม
มันมีทางที่มันจะแก้ปัญหาเรื่องนี้ได้คือจริงๆแล้วอะเราจัดสรรเวลากันไม่ถูกต้องคืออย่างที่บอกว่าเราอาจจะเตรียมตัวกันนานมาปีครึ่งแต่จริงๆแล้วเราไม่ได้เตรียมตัวกันปีครึ่งเราเตรียมตัวกันแค่ประมาณสัก 5-6 เดือนด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เรื่องการจัดการเวลาผมว่าเป็นเรื่องสำคัญของทุกเจ้าบ่าวเจ้าสาวที่จะต้องคิดถึงเรื่องแรกเลยคือมันไม่ใช่แค่ว่าอ๋อคุณต้องทำสิ่งใดสิ่งหนึ่งก่อนคุณถึงจะขยับไปทำอีกสิ่งหนึ่งต่อไม่ใช่ว่าคุณต้องเลือกโรงแรมก่อนแล้วคุณถึงจะขยับไปดูอย่างอื่นได้คือคุณสามารถทำในสิ่งที่คิดว่าอันไหนทำได้ทำไปก่อนเลยอันนี้ผมแนะนำเลยว่าอันไหนทำได้ให้ทำไปก่อน
ครับ ครับ
ไม่จำเป็นต้องรอให้มันเสร็จสักอย่างแล้วถึงจะไปทำอีกอย่างนึงเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมเรียนรู้จากเรื่องที่มันเกิดขึ้นทั้งหมดเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรทำในทุกๆอย่างที่เราคิดว่า มันควรทำที่มันจะทำได้ทำไปเลยไม่ต้องมานั่งห่วงว่าเดี๋ยวนะอันนี้ยังไม่เสร็จเลยเดี๋ยวจะไม่โฟกัสหรือเปล่าไม่ครับทำไปเลยแล้วเดี๋ยวทุกอย่างมันจะค่อยๆทยอยลำดับความสำคัญของมันเองขึ้นมา
เห็นด้วยครับคือ
ครับ
เราเห็นตามเพจเนาะคนชอบถามว่าได้ฤกษ์ตอนนี้ควรจะเตรียมงานเมื่อไหร่ดี เอาจริงๆแล้วมันก็อย่างที่ทางคุณคิมบอกอะพอรู้ปุ๊บก็ต้องเตรียม ก็เตรียมทุกอย่างเลย คือถ้าเกิดว่าเราไป Search Google ดูเนี่ยมันจะมีไทม์ไลน์เลยว่าต้องเตรียมงาน อันนี้ช่วงเดือนไหนก่อนงานประมาณเนี้ยแต่เขาจริงๆแล้วอ่ะมัน ผมก็เห็นด้วยแหละว่ามันไม่ต้องทำตามอย่างนั้น
อืม
บางคนก็ต้องพรีเวดดิ้งก่อนงานแต่งสัก3 เดือนนะ การ์ดต้องทำก่อนกี่เดือนนะอะไรเงี้ยจริงๆทุกอย่างเสร็จก่อนได้เปรียบ
เออจริงๆผมต้องบอกว่า
ผมว่าอืม
ผมขอเรียกว่ามันเป็นแค่ guideline แล้วกัน
อืม
ครับ
นะครับก็คือคำแนะนำว่าเฮ้ยทำแบบนี้คุณจะได้ไม่ต้องเร่งรีบนะมี
อืม
ครับ
เวลาเตรียมตัวนู่นนี่นั่นแต่พูดก็พูดเถอะจริงๆแล้วอ่ะใช้เวลาแค่ไหนคุณก็จัดได้แหละแต่คุณจะเหนื่อยขนาดไหนเท่านั้นเอง
ใช่
ใช่
กับ
ใช่
ใช่
ความละเอียดของงาน
ครับ
ใช่ใช่แล้ว
นั้นๆด้วย
อืม
คือ คิดซะว่าเวลาที่คุณเห็นตามอินเทอร์เน็ตเนาะมันคือ deadline แล้วกันอย่าไปจบตามนั้นเลย
อืม
นะ
มันก็เหมือนกับเรียนจากหนังสือกับเรียนจากประสบการณ์อ่ะผมว่า จากหนังสือเขาก็จะมีบอกขั้นตอนนะว่า1 2 3 4 5ต้องทำอะไรบ้างแต่ถ้าคุณมาถามจากคนที่มีประสบการณ์เขาจะบอกว่าคุณมีความสามารถในการทำอะไรคุณทำไปเลยเพราะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติว่ามันเสร็จก่อนจริงๆเนี่ยคุณก็มีเวลา1
ครับ ครับ
เดือน2 เดือน ที่นอนชิลสบายใจว่างานเราเรียบร้อยแล้ว
ครับ
เพราะฉะนั้นผมก็เลยบอกว่า ทำได้ทำไปเถอะอย่ารอว่าจะต้องทำ1 2 3 4ครับ
ครับใช่ครับ
อืม
จริงครับแล้วก็อย่างเคสอย่างคุณคิมเนี่ย โชคดีจริงๆอีกอย่างนึงก็คือว่าเจอปัญหาแค่เรื่องนี้ใช่ไหมแต่หลายงานเจอปัญหามากกว่าเรื่องเดียวไง
อืมใช่ครับ
ถ้า ณวันนั้นน่ะเจอปัญหามากกว่าหนึ่งอย่างเนี่ยมัน handle ได้ <laughs> ยากมากเลยนะ
อืม
ใช่ไหมบางงานเจอทั้งเรื่องdecorate มีปัญหา
อืมครับ
จัดเลี้ยงมีปัญหาอย่างเงี้ยมันโอ้ปวดหัวมากเลยนะเหนื่อยมากใช่ไหมยิ่งช่วงก่อนงานแต่งอ่ะมันจะแบบมีอะไรให้ต้อง
อืม ตื่นเต้นเนาะ
ตัดสินใจหลายอย่างใช่ไหมอะไรที่แบบเคยวาดฝันไว้สวยๆก็อะไรก็ได้ให้มันเสร็จ
ใช่
ผ่านไปเออ
ทัน
ใช่ใช่ใช่
ขอให้มันผ่านไปด้วยดีก่อน
อ่า
อืม
ใช่แล้วพอจบงานรู้สึกไงบ้าง
ผมเข้าใจว่าโอ้โล่งมากๆเลยแต่ว่าแต่ละคู่ผมว่าน่าจะมีเรื่องให้ตื่นเต้นกันคนละแบบ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
อืม ครับ
จริงๆเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่า บ่าวสาวโดยส่วนใหญ่ก็แต่งงานครั้งแรกใช่ไหม
อืม
มันก็จะมีอย่างนี้แหละถ้าเรามีทีมงานที่เป็นมืออาชีพทุกๆฝ่ายนะโดยเฉพาะถ้าเป็น organize หรือ run คิวเนี่ยจะ เบาแรงไม่ได้เยอะนะอย่างเคสของคุณคิมโชคดีที่ทางเซลล์โรงแรมเนี่ยเป็นมืออาชีพมาก
อืม ครับ
นะฮะ
อืม
แต่ก็ organize เนี่ยผมจำได้ว่าเจ้าที่คุณคิมใช้เขาก็เก่งอยู่พอสมควร
อุ้ยจริงๆตอนแรกก็จะไม่จ้าง organizer แล้วแต่ว่า เออก็ตัดสินใจถือว่าเป็นอะไรไม่รู้ดลใจให้จ้างมาก็ถือว่าเออเราก็มองย้อนกลับไปว่าถ้าไม่จ้างเนี่ยป่านนี้นะน่าจะมีเรื่องให้
มี มีอีกหลายอย่างใช่ไหม
มีเรื่องให้หวัดเสียวมีเรื่องให้ตื่นเต้นกว่านี้อีกเยอะเพราะว่า
เขาช่วยเราได้เยอะเนาะ
ใช่เขาช่วยเราได้เยอะ
ใช่ใช่
อืมอันนี้ก็เป็นหนึ่งเรื่องที่ผมแนะนำนะว่า ยอมจ่ายค่า organizer บ้างเพื่อลดภาระเราวันงานเนี่ยเราก็จะไม่เครียด
ครับ ครับ
ครับ
จริงครับ จริงๆ organize นี่มาจ้างช่วงเดือนไหนอะ
ประมาณสัก2 เดือนก่อน
2 เดือน2 เดือนนะครับ
ก็อย่างที่บอกคือ
อืม
เราพยายามที่จะตัดต้นทุนเราทำการ์ดกันเอง
ครับ
เราทำ backdrop กันเองออกแบบกันเองแล้วก็ไปจ้างซัพพลายเออร์ที่เขาทำตามที่เราต้องการ
ครับ
คือต้องบอกก่อนว่าต้องขอบคุณแฟนผมด้วยว่าเขาเป็นคนค่อนข้างใส่ใจรายละเอียดแล้วก็เตรียมตัวเป็นอย่างดีแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันก็ยังมีเรื่องให้ตื่นเต้นอยู่ดีครับ
ครับ คือจริงๆจ้าง organize ล่วงหน้า2 เดือนกับ1 ปีราคาไม่ได้ต่างกัน
<laughs> เผลอๆจะแพงกว่าเพราะว่าเขาต้องหาสล็อตแล้วก็ถึงเวลานั้นอ่ะ 2 เดือนคุณจะเอาราคาไหนคุณก็ต้องจ่าย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่เพราะจริงๆถ้าคุณมีใช้บริการพวก
อืม
organize เนี่ยบางทีเขาพาคุณไปเลือกชุดแต่งงานพาคุณไปดีลกับร้าน
อืม อ่า
ไอ้เรื่องบ่าวสาววิ่งตามร้านพวกนี้อาจจะน้อยลงเพราะเขาวิ่งช่วยเราวิ่งตามให้ด้วยซ้ำไป
ถูก ครับ
organize ช่วยได้เยอะครับก็ถ้า จ้างได้ก็จ้างดีกว่าเรื่องพวกนี้
ก็แนะนำครับถ้าอย่าทำกันเองทุกอย่างฮะ
ครับ
อย่าคิดว่ามันจะเป็นต้นทุนที่ถูก
คือต่อให้บ่าวสาวเนี่ยมีเป็นคนที่ใส่ใจรายละเอียดขนาดไหนนะ ต่อแม้กระทั่งบ่าวสาวเป็น wedding organizer เองด้วยซ้ำไปนะคือมีอาชีพเป็น wedding organizer เองอยู่แล้วเนี่ยถึงเวลายังต้องใช้ organize อยู่เลยนะ
อ่าครับ
คือ งานแต่งมันมีรายละเอียด มากกว่าที่คุณจินตนาการถึงมันมี detail ที่ ไม่เคยแต่งไม่รู้หรอก
อืม
มันแล้วก็มันก็มีเรื่องของความจริงความไม่จริงหลายๆอย่างใช่ไหม เจ้านี้คุณอาจจะเห็นว่าเฮ้ยโฆษณาใน Facebook ดูดีเว้ย
อืม
ถึงเวลาคุณดีลจริงมันก็จะไม่ดีอย่างนั้นอะไรเงี้ยบางอย่างเขาก็ไม่ได้มาสื่อสารกับคุณต่อ คือ organize จะช่วยคุณกรองเรื่องพวกนี้ออกไปได้เหมือนกัน
อืม แต่ทีม lighting ผมดีมากเลยนะฮะจัดผม
แน่นอนนะวันนี้ดิวผมเมื่อไหร่นะรู้สึกล่วงหน้าไม่นานเหมือนกัน
<laughs>
เออ ยังดียังดีแต่งานของกิมไม่ซับซ้อนนะเป็นงาน ทำงานง่ายอยู่แล้วก็สถานที่ทำงานง่ายด้วย
ครับ
แน่นอนนะครับการจัดงานแต่งของแต่ละคู่เนี่ยก็จะเจอปัญหาที่แตกต่างกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับอุปกรณ์สถานที่อาหารหรือแม้กระทั่งการจัดการต่างๆในวันงานเนี่ยแต่การเตรียมตัวที่ดีมีแผนสำรองแล้วก็มีการแก้ปัญหาที่เหมาะสมเนี่ยจะทำให้ว่าที่บ่าวสาวเนี่ยสามารถ มีงานที่ผ่านไปได้ด้วยดี นะครับ
ครับ
ในวันนี้นะครับก็คงได้รับประสบการณ์ดีๆกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็ขอขอบคุณนะครับเจ้าบ่าวนะครับคุณคิมนะครับจากร้านสูตร Gin Tonic Store ด้วยนะครับ สามารถติดตามประสบการณ์จากเจ้าบ่าวเจ้าสาวตัวจริงได้ในตอนหน้านะครับฝากกดไลค์แชร์และ Subscribe ให้พวกเราด้วยพบกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ